สปอยเพิ่มเติมมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง ค่าหัวใหม่มาพร้อมกับหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาสปอยเพิ่มเติมเกี่ยวกับมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งเปิดมาที่มีการเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดคิดแล้วก็กลุ่มโจรสลัดลอเนี่ยอยู่ท่าเรือพร้อมกับแฟรงกี้แล้วก็อูซอฟนะครับผมแล้วก็คนที่ตัวของแฟรงกี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์เขานะครับผมในตอนต้นของวาโนคุนิคนคนนั้นเนี่ยก็คือมินาโมโตะนั่นเองนะครับผมที่เป็นช่างต่อเรือประจำของวาโนคุนินะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของมินาโมโตะคนนี้เนี่ยก็อยู่ในสถานที่นั้นด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังผ่อนคลายหลังจากซ่อมเรือนะครับผมแล้วก็โชกุนแฟรงกี้เสร็จนะครับแล้วก็ตัวของเปโปรวมถึงนักฆ่าอย่างคิลเลอร์นะครับผมก็กำลังบอกว่าโชกุนแฟรงกี้เนี่ยเท่มากๆนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เลยนะไม่คิดว่าเปโปแล้วก็คิลเลอร์เนี่ยจะชอบนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะครับว่าค่าหัวของกัปตันเนี่ยคงน่าทึ่งมากๆนะครับอาภูเนี่ยมาพร้อมกับอินบีนะครับผมหรือว่าพวกนัมเบอร์นั่นเองนะครับตัวอินบีเนี่ยถืออาภูไว้อยู่ในมือเขาเนี่ยนำหนังสือพิมพ์เนี่ยพร้อมค่าหัวใหม่มามอบให้กับทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นทุกสิ่งเนี่ยมีเขียนไว้นะครับผมทั้งความโปรดปรานใหม่นะครับและก็ประชาชนที่เรียกจักรพรรดิองค์ใหม่ด้วยนะครับผมแห่งท้องทะเลนั่นเองแล้วก็จะได้มีการพูดถึงเรียวคุกิวนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมในสองหน้าสุดท้ายนะครับแล้วก็กำลังพูดคุยอยู่กับซาคาซึกินะครับแล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างหลังและก็กำลังโบยบินอยู่นั่นเองซึ่งในคำพูดนั้นเนี่ยก็จะมีการถามขึ้นมานะครับจากซาคาซึกิกับเรียวคุกิวนะครับมีการพูดขึ้นมาว่าซาคาซึกิเนี่ยถามมาว่านายเนี่ยอยู่ไหนนะครับเรียวคุกิวเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่หน้าวาโนคุนิซาคาซึกิเนี่ยจึงได้พูดขึ้นมานะครับว่าอย่าทำอะไรที่มันเนี่ยไม่จำเป็นเลยเรียวคุกิวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการอธิบายว่าแค่นั้นจึงไม่ได้มีข้อสงสัยนะครับว่าเรียวคุกิวอะไรประมาณนี้เลยนะครับที่ได้มีการหลุดออกมาแล้วก็คำถามที่สองนะครับหรือว่า มีการพูดคุยกันนั่นก็คือนามิชวนตัวของยามาโตะนะครับผมแล้วก็คิคุเนี่ยไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำหญิงด้วยกันนะครับแต่ยามาโตะเนี่ยไปที่โรงอาบน้ำชายนะครับผมและล่อนไปทั่วเลยนะครับผมยามาโตะเนี่ยไม่แม้แต่จะซ่อนหน้าอกของเธอนะครับผมด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับเพราะว่ามันเนี่ยมีไอน้ำที่ระเหยปกปิดไว้อยู่นะครับและก็ต่อไปเลยเนี่ยก็จะมีการอัปเดตว่ายามาโตะเนี่ยดูเหมือนกลุ่มหมวกฟางนะครับแต่คำตอบเนี่ยคือยังไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็คือยังไม่ได้มีการยืนยันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของยามาโตะเนี่ยร้องไห้นะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยแบกความหิวไว้นะครับผมบนยอดปราสาทจนลูฟี่เนี่ยตื่นขึ้นมานะครับผมเธอเนี่ยเอามือไปปิดหน้านะครับผมแล้วก็บอกว่าหิวหิวอะไรทำนองนี้นะครับผมทันใดนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าลูฟี่เนี่ยตื่นขึ้นโมโมเนี่ยกินลูกเตะนะครับผมจากฮิโยรินะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการที่ตัวของฮิโยริเนี่ยก็กระโดดถีบใส่โมโมเหมือนกับตอนเด็กๆที่เขาได้เล่นกันเลยนะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วอาจเป็นเพราะผลปีศาจนะครับผมของชิโนบุที่ทำให้เขาเนี่ยโตขึ้นนะครับมันจึงทำให้โมโมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและเขาเนี่ยก็คว้าหน้าอกของนามิเพื่อที่จะมาซบเหมือนเดิมนะครับแต่ก็โดนนามิเนี่ยซัดลอยออกไปนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเพราะว่าเนื่องด้วยร่างกายเนี่ยที่มันได้มีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับผมการซัดแค่นั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าทำให้โมโมเนี่ยเจ็บอะไรนักหนานะครับผมแล้วก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับโซโลนะครับผมที่ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนกันลูฟี่และโซโลเนี่ยก็กำลังกินอาหารนะครับผมอยู่นั่นเองแล้วก็โมโมเนี่ยเลยถามว่าตื่นแล้วเนี่ยจะมีงานเลี้ยงไหมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็มีการอัปเดตขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สองวันนี้นะครับผมสองหนุ่มเนี่ยมองโมโมแต่ก็เฉยเมยนะครับแล้วก็กินต่อนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของนามินั่นเองซึ่งเขาก็จะตัดข้ามใหม่มานะครับผมไอ้ส่วนของนามิเนี่ยมันก็น่าจะเป็นในส่วนที่นามิเนี่ยชวนยามาโตะแล้วก็คิคุเนี่ยไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำหญิงนะครับผมนี่ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับผมที่ได้มีการหลุดออกมาเกี่ยวกับมังงะตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้ที่เป็นจุดสนใจเลยเนี่ยคือตัวของกลุ่มโจรสลัดคิดแล้วก็รอนะครับผมที่มีค่าหัวใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะน่าทึ่งมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะหลุดถึง สองพัน ล้านหรือว่าพันล้านอัพขึ้นหรือเปล่านะครับผมแล้วบวกกับว่าจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งท้องทะเลเนี่ยสิตรงนี้แหละคือประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจเยอะเลยนะครับว่า มันจะเป็นใครนะครับผมระหว่างคิดหรือว่ารอหรือว่าลูฟี่นะครับผมหรือจะเป็นใครกันแน่นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าใครจะขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็ในส่วนของเรียวคุกิวนะครับผมแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยก็มาถึงที่วาโนคุนิแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของเรียวคุกิวเองเนี่ยก็ยังถูกตัวของซาคาสึกินะครับผมหยุดเอาไว้นะครับว่าเฮ้ยอย่าทำอะไรที่มันเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเรียวคุกิวเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรนะครับแต่ตัวของซาคาสึกิเนี่ยห้ามเอาไว้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าเรียวคุกิวเนี่ยเขาตั้งใจจะทำอะไรตั้งใจจะปล่อยให้พวกโจรสลัดเนี่ยหนีไปหรือว่าตั้งใจที่จะต่อสู้ในวาโนคุนิแล้วก็เหมือนกับที่ตัวของคิซารุเนี่ยตั้งใจจะมาวาโนะแล้วก็โดนซาคาสึกิเนี่ยห้ามเอาไว้หรือเปล่านะครับผมแต่อันนี้เนี่ยซาคาสึกิเนี่ยมันห้ามไม่ทันไงเรียวคุกิวเนี่ยมาถึงที่วาโนะแล้วนะครับผมมันก็เลยได้พูดออกมาในทำนองนี้หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยต้องรอดูอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าข่าวที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยมันมีการอัปเดตมาแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันเลยนะครับนั่นก็คือประเด็นของยามาโตะนั่นเองนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ฟังกันมาแล้วนะครับและผมเนี่ยก็เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยว่ายามาโตะเนี่ยถูกนามิชวนไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำผู้หญิงใช่ไหมแต่เขาเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปในโรงอาบน้ำผู้ชายโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีผู้ชายอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะครับผมเขาเนี่ยตั้งมั่นว่าเขาเป็นโคสกิโอเด้งใช่ไหมเขาก็มั่นใจว่าเขาเป็นผู้ชายก็แบบเข้าไปทั้งแบบเปลือยๆแบบนั้นเลยนะครับซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ยามาโตะเนี่ยถูกใจสมาชิกกลุ่มหมวกฟางบางคนนะครับผมแต่ที่แน่ๆแล้วเนี่ยมีสองคนอย่างแน่นอนนั่นก็คือซันจิและก็บุ๊กซึ่งซันจิเนี่ยน่าจะชอบพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็หลงไหลในตัวผู้หญิงอยู่แล้วด้วยแล้วก็บวกกับว่าบรูคนะครับผมที่ชอบขอดูกางเกงในนามิและก็โรบินอยู่เรื่อยๆซึ่งถ้ายามาโตะขึ้นเรือไปแบบนี้เนี่ยตัวของบรูคเองเนี่ยน่าจะมีการขอดูอย่างแน่นอนนะครับและด้วยความที่ว่ายามาโตะเนี่ยไม่อายแบบนี้นะครับก็อาจจะแบบเปิดให้บรูคดูเลยก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะถูกใจเขาทั้งสองคนนี้นะครับผมสำหรับประเด็นยามาโตะในตอนนี้ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามีตรงไหนแปลผิดหรือว่าข้อมูลผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ